ยายกับหลานไปเดินดูของเล่นพี่น้อง
เดินดูของเล่น เดินไม่จบ
มีโอกาสเข้าตลาดสกลนครพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเลาะ โอ้ มีเสียมมีพร้า มีเสียมมีพร้าพี่น้อง
รับพร อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา
อ่ะ ยายกับหลานพากันย่างเลาะเบิ่งของเล่นพี่น้อง มีไหม แถวนี้มีไหม แถวนี้มีไหม น่าจะไม่มี ออกไปทางโน้นพี่ ไปกลับทางนี้
เออ รองเท้าหนูเลย เหมือนรองเท้าหนูเลย
กลับไปเดินทางนอก ข้างหน้ามีแล้ว ของเล่นมีแล้ว มาดูของเล่นพี่น้อง อยากได้อะไร อยากดู ดู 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 อ่ะ เลือกเอา เลือกเอา ยายกับหลาน
แก่คุณ เอาไปนี่นะ
ยายกับหลาน
เอาไหน
ได้แล้ว หนูได้อะไรลูก หนูได้อะไร
แว่นสายตามีอยู่
ต้าไม่เอาสีนี้นะลูก
จระเข้
แว่นสายตามีอยู่บ่
มี
มีบ่
มาดู เดี๋ยวก็ใส่ถาดให้ เดี๋ยวลุงก็ใส่ถาดให้
ดู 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 ให้ลุงใส่ถาดให้ดู
เอาไปเป็นสวนสัตว์เลย
โอ้ ของเล่นอยู่งานหันเล่น ซื้อไปหน่อยเดียว มันก็ย่าเล่น ก็ซื้อใหม่ ได้แล้ว ได้แล้ว
200 บ่ได้บ่
<laughs>
แล้วก็รถไม่เกียร์
อ่ะ ย่ากับหลานได้ของเล่นแล้ว กลับไปนั่งรอที่รถ ระวังรถนะ ระวังรถนะ ยายกับหลานข้ามรถ รถจะเหยียบ เดี๋ยวพี่น้อง คนกำลังไหลเข้าตัวเมืองสกลนคร เข้ามาซื้อสิ่งซื้อของนะพี่น้องเอ้ย จับจ่ายใช้สอย รู้สึกว่าคนอยากหลายๆได้พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้
มีคนหลายเนาะ
มา มาแต่เก่าคนคือบ่อยากมี
นี่เลยเรามาวันหยัง
วันนี้วันอะไรเนี่ยคนทำไมเยอะเยอะ
วันนี้วันพุธ
โอ้ หรือว่าเรามาวันเสาร์อาทิตย์มันเลยเงียบ
ว่าเออแมนใช่ครับ
โอ้เรามาวันเสาร์อาทิตย์มันเลยเงียบ
มาเสาร์
โอ้มาเนี่ยเขาจะมาหาหมอสอบถาม รักษา
นี่ก็มีเครื่องใส่
คลินิก มาถึงบขส สกลนคร แล้ว
ยายไปหาซื้อข้าว
มาอีกแล้วคุณยาย <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วสกลนครบขสเก่า มาอีกแล้วมาอีกแล้วไป จะซื้ออะไรระวังรถด้วย ถอยถอยถอย รถมา รถมา
นั่งพักผ่อนนะเหนื่อยไม่ไหว
มาหามากับตามา
ไปกับตาค่ะ
มามามา มากับตามา มากับตา ไปข้ามเลย นี่บขสเก่าสกลนคร มาแล้วรถมา โอ้เราก็จะพูดละจอดจะพูดละ เป็นอย่างเงียบๆอยู่นะมาบขสไปแล้วไงเพราะว่าบขสใหม่เพิ่นย้ายออกไปอยู่ข้างนอก <coughs> เรามานั่งรอที่รถเรา ครับผม เรามานั่งรอที่รถเรา นาเพียง มาถึงแล้ว